แล้วนะลูกแล้วมันก็นิดนึงจากพี่จุ๋มปอยเด้งย้ายจากไร่สับปะรดตอนนี้ขึ้นโรงพักค่ะไม่ได้โดนจับแต่ไปหาตำรวจด้วยเรื่องอะไรไปชมค่ะ
อะไรเอ่ยนะครับ ยืดได้หดได้ แข็งก็ได้ อ่อนก็ได้ เป็นอวัยวะที่อยู่ในร่างกายเราครับ
สายตายหมอกอล์ฟตั้งคำถามจะหลอกเป้าจะให้โปลิสอนอทองหล่อตอบว่าอะไรคะเนี่ย <laughs> หมอกอล์ฟอาสามาสัมมนาคลายเครียดให้ฟรีๆด้วยวิธีแปลกล้ำเจ้าค่ะ <laughs> ให้พี่ตำรวจแข่งกันเรียงยาเม็ดเป็นตัวอักษรทีมหนึ่งเรียงเป็นคำว่าอย่าอมอมอะไรก็ไม่รู้อะไปคิดเอาเองส่วนอีกทีมสร้างสรรค์ออกมาเป็นคำว่าอย่างโง่อย่างนี้
โง่ด้วยบ้าด้วยครับ
มีอย่างโง่มีอย่างง่าไม่ใช่เหรอ
ตายแล้วยาโง่กับยางาบเอ๊ะเป็นยังไงกันคะเนี่ยคำ